อีกกลหนึ่งที่ผมเลคเชอร์ที่บ้านสยามมายานะครับ สับก่อน กูแจกไพ่บอกให้หยุดนะ
หยุด
พอแล้วนะ
อืมพอ
อีกทีนึงนะ กูแจกแล้วบอกให้หยุดนะ
หยุด
อันนี้ เซตนี้กูเรียงมาได้ไหม
ไม่ได้
เพราะมึงทำลายอยู่แล้วใช่ไหม ถ้ากู อันนี้คือ หนึ่งอันนี้คือสองอันนี้คือสาม มึงเอาใบที่เท่าไหร่
ใบที่สอง
ใบที่สองนะ มึงหยิบของมึงเองใบที่สองเอามาวางไว้ตรงนี้
อ๋อ
เอาที่เหลือเก็บ นี่มึงเลือกคำทำนายเองไหม
อืมใช่
เลือกเองป่ะ
เลือกเอง
ขอย้อนก่อนนะตอนแรกเรามีการสับไพ่ แล้วมีการแจกมาให้มึงบอกหยุด พอหยุดแล้วกูหยิบกองนั้นมาแจกสลับอีกบอกให้หยุด
อืม
พอมึงหยุดเสร็จปุ๊บกูวางก่อนเลยแล้วกูไม่ได้แตะต้องใบกูไม่ได้ยุ่งกับไพ่เลยกูถามมึงว่ามึงจะเอาใบที่เท่าไหร่ นับจากใบบนคือ1 2 3มาไพ่มีทั้งหมดกี่ใบ
52ใบ
แต่มึงเลือกใบที่เท่าไหร่
ใบที่สอง
ใบที่สอง คือใบนี้ถูกไหม
ใช่
คือใบนี้นะ
ใช่
ข้อหนึ่ง หลังจากที่คลิปนี้โพสเสร็จนะ เดี๋ยวกูจะเล่นอีกกลหนึ่ง คำทำนายที่มึงเลือกอีกกลหนึ่งจะตรงกันนี้ ข้อสองกูยังไม่รู้นะเป็นเบอร์อะไรอ่ะข้อสองเดี๋ยวมึงกลับไปดูคลิปที่กูลงไว้แล้ว กูโพสไปเมื่อวานมั้ง เบอร์เนี้ยอย่าไปตรงกับที่กูไปเล่นที่นู่นด้วย เป็นไปได้ไหม52ใบมึงเลือกมาอันเดียวอ่ะ แล้วมึงแจกเองถูกป่ะ
ใช่
แล้วมีใครไปสลับมันเปลี่ยนมันได้ไหม
ไม่มี
เดี๋ยวหาอะไรมาทับไว้เลย เอาเหรียญทับไว้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเอาของใหญ่ทับเอาเหรียญทับไว้เลยนะอย่าให้ใครไปยุ่งกับมันนะ โอเค ต่อมาที่ผมจะรีวิวก็คือ เป็นกลของตัวนี้นะครับเพียวมิราเคิลนะ อันนี้เป็นไพ่สีแดงเป็นคำทำนายนะ
แดง ใช่
อันนี้เป็น
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน ตัวนี้มันคือ forcing deck มันเป็นไพ่บังคับให้มึงเลือก มันเป็นไพ่ที่บังคับมึงอะ ให้มึงเลือกว่าจะเลือกอะไรยังไง กรีดไพ่เข้าหากันนะมึงตัดทีนึงดิ ตัดแถวนี้นะอย่าไปไกลนะเดี๋ยวไม่กล้องไม่เห็นทับเพราะกลเนี้ยมันเวอร์มากคนจะคิดว่ามึงกับกูรู้กัน สับเลยดีกว่าสับตรงนี้นะ สับ วาง ไม่เละว่ะล้างไพ่เลยได้ไหม ล้างเลยได้ไหมโอ้แบบนี้เละไหมอ่าน แฟะนี่กูไม่ยุ่งกับไพ่เลยนะ มึงทำเองเลยนะถูกไหม เอ้ยเอามาใกล้ๆกล้องหน่อย ดึงออกมาแล้วทบดึงออกมาแล้วทบเดี๋ยวคนมึงอย่าดูคนเขายอมมึงรู้กับกู
เออ เอาไง อ่า
มึงเขาก็บอกมึงรู้กันกับกูดิเฮียตัดไพ่ ทับไป พอใจหรือยัง
โอเคได้
เปิดใบบนมาดูเลย เปิดเลย พอแล้ว เบอร์อะไร
เบอร์7ข้าวหลาม
ถ้ามึงไม่ใช่ใบนี้ใบต่อไปจะใช่ไหม ใบต่อไปจะเป็นเจ็ดข้าวหลามได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
ลองเปิดให้เขาดูในกล้อง ใบต่อไปเป็นเจ็ดข้าวหลามได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
เป็นไม่ได้ไหมเอาทับเก็บไม่มีทางเพราะเจ็ดข้าวหลามมันมีอยู่กี่ใบ หนึ่งสำรับมีเจ็ดข้าวหลามกี่ใบ
ใบเดียว
ใบเดียว มึงสับอะไรของมึงเองแล้วมึงเจอเบอร์อะไร
7ข้าวหลาม
เป็นไปได้ไหมอันนี้ที่มึงเลือกใบที่สองอ่ะจะเป็นเจ็ดข้าวหลามตัด
ไม่ได้
เปิดตรงนี้นะอย่าเปิดออกจากกล้องนะ
<laughs>
แล้วมึงไปดูในคลิปกูนะที่กูโพสต์ไปเมื่อวานเขาก็เลือกเจ็ดข้าวหลามตัด นี่กูไม่ได้ยุ่งอะไรกับไพ่เลยนะมึงทำเองทุกอย่างเลย forcing deck ไม่ว่ามึงจะสับไพ่จะกรีดไพ่จะอะไรก็ตาม มันจะเป็นเจ็ดข้าวหลามตัด โอเคนะครับ มึงรู้ป่ะทำไง
เมื่อกี้มึงไม่แตะไพ่เหรอ
ไม่แตะเลย ก็มึงสับแล้วมึงเปิดมึงอะไรมึงเอง
เล่นเล่นครั้งก็เจ็ดข้าวหลามใช่ป่ะ
เล่นทุกครั้งเจ็ดข้าวหลามตัดทุกครั้งเพราะ มันบังคับให้คนเลือกเจ็ดข้าวหลามตัด แล้วมันไม่ได้มีเจ็ดข้าวหลามตัดหลายใบนะไอ้สัตว์ มันไม่ได้มีเจ็ดข้าวหลามตัดหลายใบนะมันมีใบเดียว
แต่เมื่อกี้มึงไม่ได้แตะไพ่เนาะ
ไม่แต่เอางี้ มึง
เล่นโอเค
ดูนะ
อ่า
มึงตัดไพ่
เดี๋ยวห้าม
มึงตัดมาฝั่งนี้
ห้ามแตะไพ่
ตัดไม่แตะ
อ่ะ
ทับ
ตัดอีกได้ป่ะ
ได้อ่ะไม่เอาใช่ไหมเดี๋ยวไม่เอาใช่ไหมใบเนี้ยมึงเปิดดูที่เบอร์อะไร
เออ
นี่คือไม่เอานะ
เออ
เอาทับกลับเข้าไป ตัดอีกทีนึง ตัดอีกทีหนึ่งเลยอ่ะตัดเป็นหลายๆกองดิตัดสองกองกระจอกอ่ะไม่มึงตัดแบบ1 2 3อะไรแบบเนี้ย1 2แล้วก็ทับแล้วก็ทับ
อืมพอแล้ว
พอยัง แฟร์ไหม
แต่
มึงเอาหนึ่งใบมาวางไว้ตรงนี้ก่อน เป็นไปได้ไหมมันจะเป็นเจ็ดข้าวหลามตัด
ไม่ได้
อย่าเพิ่งกูได้แตะไพ่ไหม
ไม่แตะ
ลองเปิดใบนี้ดูดิเปิดดูเลย ลองเปิดใบที่สองดูดิ
อืม
ลองเปิดดูดิ เปิดดูดิ เปิดดิ เอาไปเก็บเปิดอีกทีดิอะ เอาไปเก็บดูมันมีทางเป็นเจ็ดข้าวหลามตัดไหมใบนี้
ไม่มีไม่มี
มึงเปิดมึงเองเลย
เออเที่ยว เฮ้ย
ฮะ มึงตัดเองทำเองป่ะ ฮะ
เออใช่อันนี้ใช่ไม่แตะไพ่เลย
ไม่ยุ่งเลยเดี๋ยวมึงล้างไพ่ก่อน มึงล้างให้เละเลยนะ อ่ะมึงล้างให้เละเลย เละเละเอาให้เละตุ้มเป๊ะเลย เละไม่รวมเละล้างให้เละไม่รวมไพ่นะ ไม่ต้องรวมเป็นกองเดียวกันกระจายออกอ่ะ
โอเค
มึงเอานิ้วชี้มานิ้วหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมึงแตะเช็คก่อนนะแตะเช็คก่อนนะแตะหนึ่งใบ
เช็คก่อนเนาะ
แตะเฉยๆแตะเฉยๆมึงลากขึ้นมา เช็คก่อนนะ
อืม
มึงเปิดดู
เออใช่
มีหลายใบถูกไหม
ใช่ใช่
มึงแตะอีกใบหนึ่ง
อันนี้เช็คหรือว่าเลือกเลย
เอามาเอาเช็คก่อนเอาเช็คก่อน
เอาเลย เช็คก่อนเนาะ
เอาไหมจะเอาหรือจะเช็ค
ไม่เอาเช็ค
นี่กูจะบอกมึงอย่างนี้กูจะบอกมึงอย่างนี้ วิธีการเลือกให้ตรงกับไม่ตรงอ่ะ มึงเป็นคนกำหนดก่อนได้ โดยที่กูใช้แบบนี้เลยดูนะดูนะ มึงแบ่งออกมาก่อน มึงทับ ครั้งแรกเราต้องเช็คก่อน เพื่อให้คนรู้ว่าไม่รู้กูไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเปิดเช็ค เปิดเช็คเลย เปิดเช็คได้หยุด พอเช็คไประดับหนึ่งแล้ว ต้องเอาเลยจะเอาเลยหรือจะตัดก่อน
เอาเลย
จะเอาเลยใช่ไหม
อืม
ถ้าจะเอาเลยอย่าเพิ่งเปิด ถ้าเปิดมันจะไม่เป็นเจ็ดข้าวหลามตัด ทุกครั้งกูจะบอกให้มึงเลื่อนไพ่ออกมา มึงเลื่อนเลยเลื่อนไพ่ที่จะเอาออกมา หยุด เก็บไพ่เข้ากล่อง มึงเชื่อไหมแค่นี้เปลี่ยนเป็นเจ็ดข้าวหลามตัดละ
ไม่เชื่อ
เปิดดูดิ
เออมันทำไง
กูไม่ได้ยุ่งอะไรกับไพ่เลย
เออแล้วมันทำไงวะแล้วเปิดมันไม่ใช่เขาเจ็ด
เอาเปิดไม่ใช่มันต้องเลื่อนก่อนไง
เออไป
แปลกไหม
เออแปลกอ่ะ
แล้วมึงอยู่ในมือมึงหมดเลยนะ
เออ
กูไม่เกี่ยวเลยนะ
เอออันนี้แบบเจ๋ง
เจ๋งป่ะ
<laughs> เจ๋งเจ๋ง เยี่ย
แฟร์ไหม
แปล
โคตรแฟร์เลยนะมึงลองสับก่อนมึงสับก่อนอ่ะมึงสับ มึงอย่าดูนะ
อืม
เพราะถ้ามึงดูอ่ะ มึงก็จะรู้ว่าเฮ้ยใบนี้ไม่ใช่ใบนี้ไม่ใช่ใบนี้ไม่ใช่นึกออกป่ะ ฟังกูดีๆนะกูจะตัด choice ที่ยากที่สุดในประเทศเล่นกับมึงเลย ดูนะ กูแจกนะ มั่วๆเลยนะ มึงบอกให้กูหยุดนะกูจะแจกมั่วๆเลย เป็นหลายๆกองกองละมากกองละน้อย1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบ1ใบ2ใบ
อืม
เอาหลายๆกองนะ มึงบอกให้กูหยุดนะ
เอาหยุดเหรอ
พอแล้วนะ
อ๋อ
ชี้ให้กูกองนึง เอากองนี้นะ
อืม
อันนี้ไม่เอา นี้ไม่เอานี้ไม่เอา นี่ไม่เอาถูกไหม
ไม่เอา
นี่ไม่เอานะ
ไม่เอา
ไม่เอาสักอันเลยนะ
ไม่เอาสักอัน
มึงเอามือปิดไว้ใช่ไหม
อืม
เปิดใบบนขึ้นมาดูเป็น7ข้าวหลามตัด
เหี้ย เออทำได้ไงวะ
<laughs>
เอออันนี้เจ๋งว่ะ บังคับเลิก <laughs> เหี้ย
ฮะ
อันนี้เจ๋งว่ะฝึกยากไหม
ยากดิตัดไพ่
<laughs> อันนี้เจ๋งว่ะล็อกครูล็อกได้แล้วให้มันเลย
ดูนะ
อ่ะ
แจกแล้วบอกหยุดนะ
เจ๊เอาหยุด
เอาใบนี้เลยเหรอ
ไม่ยังเอาหยุดในที่นี้ยังไม่ได้ไปนี้
หมายถึงว่าอันนี้เหรอ
ในกล่องนี่กูยาวในกล่องนี้
อันนี้เหรอ
เอาใบไหนก็ได้ใช่ไหม
ไม่ก็กูแจกมามึงบอกให้หยุดใช่ไหม
เออ
มึงจะให้กูหยุดตรงนี้หรือตรงนี้จะเอาใบนี้หรือใบนี้อ่ะ
เอาใบนี้
ก็กูแจกมา
เอาใบนี้
เลื่อนออกมา แล้วมันจะเป็น เปิดเลย
เออ มันทำได้ไง
<laughs>
เออทำได้ไงวะ
ทำได้ไงอ่ะ
แค่เลื่อนออกมา
ต้องเลื่อนออกมา มันอยู่ที่เลื่อนหรือไม่เลื่อน ถ้าเลื่อนอ่ะออกถ้าไม่เลื่อนก็ไม่ออก ถ้าเราเลื่อนมันจะเป็น7ถ้าเราไม่เลื่อนอ่ะมันไม่เป็น7
เราต้องเลื่อนใช่ไหม
ตัดหนึ่งที นี่มึงตัดมั่วๆเลยฮะ
อืม
อ่ะมึงเปิดทั้งคู่เลย เปิดเปิด
เปิดอีกแล้ว
เปิดก่อน ทีนี้ถ้ามึงจะเอานะมึงเลื่อนอันไหนก็ได้อย่าเปิดเลื่อน อย่าเปิด เลื่อนเลื่อน เลื่อนมานี่ แล้วมึงต้องเก็บ3อันนั้นก่อน เก็บ แล้วมึงก็เปิด
เหี้ย
งงไหม
อันนี้ตรวจไพ่ได้ไหม
ไพ่พิเศษ
ไพ่พิเศษใช่ไหมอ๋อ
พิเศษนี่ก็พิเศษใบนี้
อืม
ใบนี้ก็พิเศษไม่ธรรมดานะ ไพ่พิเศษแต่พิเศษชนิดที่ว่ามึงแตะได้ มึงสัมผัสได้มึงสับได้มึงเลงไพ่มึงกรีดไพ่มึงทำได้ทุกอย่างเลย
ล้างไพ่ได้
ล้างได้ไงก็มึงก็ล้างอยู่ไง
กูเอาแบบจิ้มเลยอ่ะจิ้มแล้วดึงออกมาได้ก็
ยังไงจิ้มอ่ะจิ้มก่อนยังไง
จิ้มแล้วเป็นต้องเป็นเจ็ดนะ
จิ้มก่อนจิ้มก่อน
อ้าว
ถ้ามึงรูดไปแล้วเป็น เปิดเลย ถ้ามึงรูดแบบนี้เป็นแต่ถ้ามึงไม่รูดถ้ามึงจิ้มแล้วมึงเปิดเลยอ่ะไม่เป็น
เฮ้ย
เข้าใจปะ ถ้ามึงจิ้มแล้วเปิดเลยอ่ะไม่เป็น แต่ถ้ามึงรูดแบบนี้เป็นถ้ามึงจิ้มแล้วรูดอ่ะเป็น
เออ <laughs>
เจ๋งไหม
เออเจ๋งเลย
ไงไอ้สัตว์ ไง โธ่ แฟร์ไหม
แปลแปล
แม่งไม่มีกลไหนแฟร์กว่านี้แล้ว
อืม
สับเองล้างเองจิ้มเองเป็นแต่กูขอแค่อย่างเดียวคือต้องลาก
เอออันนี้แปล
ถ้าลากแล้วจะเป็นเจ็ดแต่ถ้าจิ้มแล้วเปิดไม่เป็น ของกูต้องการแค่นั้นแหละดังนั้นมึงจะสับไพ่มึงจะกรีดมึงจะทำอะไรมึงทำเลยแต่คำสั่งกูอะมึงสังเกตดิ กูจะบอกว่า แจกทีละใบเอาหรือไม่เอา ถ้าไม่เอาอ่ะกูจะให้มึงหงาย กูจะบอกว่าหงายแต่ถ้ามึงบอกเอากูจะบอกว่ามึงลากไปไว้ตรงนั้นก่อน แล้วถ้ามันมีใบหงายมึงต้องคว่ำใบหงายก่อน ไล่ใบนั้นมันจะเป็นเจ็ด กูต้องการแค่นี้แหละ แต่ถ้ามึงลากทุกใบเปิดมันไม่ได้ มันไม่เข้า
อืม
มันต้องขั้นตอนมึงต้อง พอมึงเปิดเสร็จก่อนที่มึงจะเจอเปิดเจ็ดอ่ะมึงต้องคว่ำทุกใบแล้วมึงเปิดใบเดียวมันจะเป็นเจ็ด
เออ เออ
ไง
<laughs>